ฮะ
เธอรู้ไหมฉันรัก
เพื่อนมึงทำเสียงตอนชุบได้ดีเพื่อนแบบ
จะมาแรงกับพวกกูอ่ะกูแรงวันนะรีห้องนะกูไม่สนนะแคร์แต่เกียวฟัก
ดีเลยเพื่อนมันจะชนะ
กูเห็นอีกนะ
ไอ้ไป
จำชื่อได้นะมึงตีกูไหวแล้ว
กูชุบ
เปียก หมุน
ไป
ดึงศพกูมาเพื่อน
ใครจะชุบกูเหรอ
มันไม่ถึงมันขึ้นใครวะ
มันไม่
สวยเพื่อน
อ้าว โอ้ย
มึงไม่ได้ฉุบนี่หว่า
เห็นอยู่ ยายมาชุบยายมาชุบ
ไม่รู้นะไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
เฮ้ยลืมตาพี่ลืมตา
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้